ชาสุขศึกษา พละศึกษา ทช 21002 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่อง ความหมาย ความสำคัญของทักษะชีวิต 10 ประการ ความหมาย ทักษะชีวิต 10 ประการ ทักษะชีวิต Life Skills คือความสามารถเชิงสังคมจิตวิทยา Psychosocial Competence ที่เป็นทักษะภายใน ช่วยให้บุคคลสามารถเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำคัญ ช่วยให้บุคคลเผชิญปัญหาและแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม สร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ลดความเสี่ยงต่อพฤติกรรมที่เป็นอันตราย เช่น ยาเสพติด เพศสัมพันธ์ไม่ปลอดภัย ความรุนแรง ส่งเสริมสุขภาพกายและจิตใจที่ดี พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และการอยู่ร่วมกันในสังคม ทำให้เกิดการใช้เหตุผลและการตัดสินใจอย่างรอบคอบ ทักษะชีวิต 10 ประการที่องค์การอนามัยโลก WHO ได้บัญญัติไว้ประกอบด้วย 1. ทักษะการตระหนักรู้ในตนเอง self-awareness การรู้จักและเข้าใจตนเอง ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน อารมณ์ 2. ทักษะความเข้าใจผู้อื่น empathy ความสามารถในการเข้าใจมุมมองและความรู้สึกของผู้อื่น 3. ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิผล effective communication การสื่อสารความต้องการ ความคิดเห็น และความรู้สึกของตนเองกับผู้อื่นได้อย่างชัดเจนและเหมาะสม 4. ทักษะการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล interpersonal relationship skills ความสามารถในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น 5. ทักษะการตัดสินใจ decision making ความสามารถในการประเมินทางเลือกต่างๆ และตัดสินใจเลือกแนวทางที่ดีที่สุด 6. ทักษะการแก้ปัญหา problem solving ความสามารถในการระบุปัญหาวิเคราะห์ และหาทางแก้ไขได้อย่างสร้างสรรค์ 7. ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ critical thinking ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แยกแยะข้อมูล และประเมินสถานการณ์ต่างๆ 8. ทักษะการคิดสร้างสรรค์ creative thinking การมีความคิดริเริ่มใหม่ๆ และสามารถประยุกต์ใช้ความคิดเพื่อหาทางออกที่แปลกใหม่ได้ 9. ทักษะการจัดการกับอารมณ์ coping with emotions การรู้จักจัดการกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งอารมณ์เชิงบวกและเชิงลบ เพื่อไม่ให้อารมณ์เหล่านั้นส่งผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่น 10. ทักษะการจัดการกับความเครียด coping with stress การหาวิธีรับมือกับความเครียด ความกดดัน และสถานการณ์ที่ตึงเครียดในชีวิตประจำวัน เพื่อให้สามารถผ่านพ้นไปได้ 10 ทักษะสำคัญที่เด็กยุคนี้ควรมี 1. ความคิดสร้างสรรค์ Creativity เป็นทักษะที่ช่วยให้เด็กสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่มีมาประยุกต์และสร้างเป็นไอเดียใหม่ๆ เพื่อช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. การสื่อสาร Communication เป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ทั้งในการทำงานและในชีวิตประจำวัน 3. การคิดวิเคราะห์ Critical Thinking เป็นทักษะที่ช่วยให้เด็กเกิดกระบวนการคิดโดยใช้วิจารณญาณหรือการตัดสินอย่างมีเหตุผล รวมทั้งสามารถเชื่อมโยง รวบรวม และวิเคราะห์ข้อมูลหรือสถานการณ์ต่างๆ 4. ความเป็นผู้นำ Leadership เป็นทักษะที่ช่วยให้เด็กมีความมั่นใจในการพัฒนาศักยภาพของตนเองและของเพื่อนร่วมทีม เพื่อให้ทุกคนมองเห็นถึงเป้าหมายเดียวกัน และนำพาทีมไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จ 5. การเจรจาต่อรอง Negotiation เป็นทักษะที่สำคัญและจำเป็นในกระบวนการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคล เพื่อร่วมกันตัดสินใจและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. ทักษะสมอง Brain Skill เป็นทักษะสำคัญที่เด็กยุคนี้ควรจะมี คือการเข้าใจสมอง เข้าใจความคิดของตนเอง เพื่อนำจุดแข็งของตนเองออกมาใช้ และพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม 7. กรอบความคิดแบบเติบโต Growth Mindset เป็นทักษะที่ช่วยให้เด็กรู้จักมองความล้มเหลวหรือข้อผิดพลาดเป็นเรื่องท้าทาย และเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเพื่อให้ตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นในครั้งต่อไป 8. ความฉลาดด้านสังคม Social Intelligence เป็นทักษะที่ช่วยให้เด็กสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ ทั้งการเป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดี 9. ความฉลาดในการแก้ปัญหา Adversity Intelligence เป็นทักษะที่ช่วยให้เด็กสามารถปรับตัวได้ดีเมื่อต้องเผชิญกับปัญหา 10. ความฉลาดด้านอารมณ์ Emotional Intelligence เป็นทักษะที่ช่วยให้เด็กสามารถควบคุมและจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้ดี รวมถึงสามารถคาดเดาและเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้ด้วย ผู้ผลิตสื่อครูสุชาดา ตรานกแก้ว ครูศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตูม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครปฐม